รีวิว สี่ ปี เด็กการจัดการธุรกิจระหว่างประเทศ คณะบริหารธุรกิจม.กรุงเทพ เรียนอะไรบ้าง ปี หนึ่ง ปรับพื้นฐาน สร้างความเข้าใจตรงจุด เข้าสู่ปีแรกของการเป็นเฟรชชี่ เพื่อให้น้องๆมีความคิดและความเข้าใจเกี่ยวกับสาขาอย่างตรงจุด น้องๆจะได้เจอกับวิชาพื้นฐานเกี่ยวกับด้านการตลาด และวิชาเกี่ยวกับการเป็นนักบริหารอย่างมีหลักการ นอกจากนี้ยังเสริมวิชาด้านภาษาอย่างจัดเต็มอีกด้วยค่ะ ปี สอง ความรู้แน่นกับก้าวแรกสู่ศาสตร์บริหาร ฉบับเด็ก IBM เน้นวิชาที่เข้มข้นขึ้นอย่างวิชาคณิตศาสตร์ธุรกิจ วิชาการจัดการธุรกิจระหว่างประเทศ เช่น เรียนรู้เกี่ยวกับนโยบายและกฎระเบียบทางธุรกิจระหว่างประเทศ เพื่อเตรียมพร้อมสู่วิชาในชั้นปีต่อไปค่ะ ปี สาม จัดเต็มกับวิชาด้านต่างประเทศ เตรียมพร้อมก่อนการทำงานจริงที่เลือกเองได้สำหรับปีนี้น้องๆจะได้เรียนรู้วิชาเกี่ยวกับต่างประเทศแบบจัดเต็ม เช่น วิชาการจัดการทางการเงินระหว่างประเทศ วิชากลยุทธ์การตลาดระหว่างประเทศ วิชาการจัดการองค์การต่างวัฒนธรรม วิชาการจัดการห่วงโซ่อุปทานและโลจิสติกส์ระหว่างประเทศ เป็นต้นค่ะ และพร้อมเตรียมตัวก่อนเข้าสู่การฝึกงานจริง กับวิชาเตรียมสหกิจศึกษาอีกด้วยค่ะ ปี สี่ โค้งสุดท้ายของการเรียน พร้อมสานฝันออกฝึกงานณสถานที่จริง สำหรับเทอมแรกยังคงเก็บตกวิชาหลักที่เกี่ยวกับต่างประเทศ และเทอมนี้จะได้เข้าสู่การฝึกงาน ช่วยให้เรียนรู้การทำงานจริงเหมือนเป็นหนึ่งในบุคลากรขององค์กร และจบมามีโอกาสได้ทำงานต่อในบริษัทที่ฝึกงานอีกด้วยค่ะ ถ้ามีใจรักด้านธุรกิจอยากสานต่อเกี่ยวกับงานธุรกิจระหว่างประเทศ แนะนำสาขาวิชาการจัดการธุรกิจระหว่างประเทศ คณะบริหารธุรกิจม.กรุงเทพได้เลยนะคะ ติดตามข้อมูลหลักสูตรเพิ่มเติมได้ที่นี่เลยค่ะ